ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ควันหลงงาน S ทู O หน่อยดีกว่านะคะ Pepsi Presents S ทู O สงกรานต์ Music Festival สองพันสิบหก นะคะ คือเรามีการให้เล่นเกมผ่านทาง Facebook Samsung Mobile Thailand นะคะ เพื่อลุ้นรับ Samsung Galaxy S เจ็ด Edge นะคะ ไปใช้กันฟรี ๆ เมื่อวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ มีคนสนใจส่งเข้ามาเยอะมาก ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับ Samsung Galaxy S เจ็ด Edge ไปกันใช้แบบฟรี ๆจำนวน สอง รางวัลค่ะ
ครับ
ค่ะ และผู้โชคดีก็คือ
แม่มีสาวนะครับมีสาวนะครับ
มีซาวค่ะ
คือ
คือคุณวลัยลักษณ์บุญลาภนะคะ ใช้ชื่อ Facebook ว่า ไอ ซี Ice นะคะ แล้วก็คุณธนพลนางาม ใช้ชื่อ Facebook ว่า Bill ที เอช เอ็น พี ค่ะ
อืม
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะผู้โชคดีทั้งสองท่านเนี่ยนะคะ รบกวนติดต่อรับรางวัลได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม ถึง ห้า นะคะ หมดเขตวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ถ้าคุณไม่โทรมา เราจะหาทุกวิถีทางให้คุณโทรมาให้ได้
ถูกต้อง
เราต้องการให้คุณโทรมา
เราไม่ยึดใช่ไหมเราไม่ยึด
คุณต้องใช้เอส เจ็ด Samsung เอส
เออ
เจ็ด ผมใช้แล้วดีมากจริงๆ อันนี้รับประกันเลย
โอ้โหตายอันนี้ทุกค่ายอันนี้ทุกค่าย
ค่ะ
ต้องมีต้องมีนะครับผมนี่นะครับ
เออ
อ่า
ยินดีด้วยนะครับ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย